สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม ARK Survival Mobile นะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ quest ต่อกันเลยนะเพราะว่า ก็ยังค้างอยู่หลาย quest อยู่นะครับ แล้ว quest ที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือจับบีเวอร์ตัวที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะไม่ใช้ตัวนี้นะ ผมว่าถ้าเกิดว่าเป็น quest อ่ะ เรามีบีเวอร์อยู่แล้วใช่ไหมครับ เรารับ quest ปุ๊บแล้วเราก็มายืนจ้องอย่างเงี้ย ก็น่าจะผ่านอยู่นะแต่ผมไม่เอาดีกว่าเนาะผมจะไปจับเลยเนาะ คือตอนเนี้ย ผมมี ช่องว่างอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ยังเหลืออยู่ช่องหนึ่งนะเดี๋ยวผมก็ จะไปจับบีเวอร์นะครับ เพื่อให้มันหลับเร็วนะผมก็จะใช้ ธนู ธนูนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ ลูกดอกใช้เป็นลูกดอกอันนี้นะ13เหรอผมว่า13น่าจะหลับแล้วล่ะถ้าไม่หลับเดี๋ยวใช้ธนูอื่นยิงต่อนะ หรือว่า เสียงเอานี่มาอีกอันนึงแล้วกันนะครับ เอาอันนี้ออกเอาธนูใส่นะครับ โอเค แล้ว ตัวบีเวอร์เนี่ยมันก็จะกิน kibble ของตัว ผมอ่านชื่อไม่ออกอะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับจำชื่อไม่ได้เนาะ ไข่อันนี้ไม่ใช่ นี่ครับ กาลิมิมัสนะครับผม ทำไมผมมีแค่4ฟองเองอะ โอ้พอไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาไปก่อนละกันนะครับ ใช้ไข่นี่ทำนะเอ้าแล้วก็จะ เดี๋ยวมันจะเสียนะครับก็เลยยังไม่ ผมมีเยอะดิไข่ตัววิ่งเร็วเนี่ย หรือว่าไม่ได้เก็บ น่าจะไม่ค่อยได้เก็บนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเอาไปจับตัวอะไรเนาะ เมื่อกี้ที่ผมคืนเข้าไปก็เพราะว่ามันจะเสียแล้วเนาะมันจะหมดหลอดแล้วเดี๋ยวมันจะเสียไปอันนึงเนาะ มาเตรียมของกันก่อนดีกว่านะ ของที่จะใช้ก็ตามนี้เลยนะผมขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็หรือไม่ก็เตรียมพร้อมไปกับผมก็ได้นะเอา น่าจะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ ยาสี ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นทำ kibble เนาะมันก็จะใช้ สีม่วงนะครับ โอเค แล้วก็ ผมมีไฟเบอร์อยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ ข้างล่างนะ เอาเผื่อไปดีกว่านะครับ เยอะไปป่ะเนี่ย แล้วก็จะใช้เป็น นี่นะครับซา เวรูทอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ซาเวรูทนะครับผม ใช้เท่านี้นะ น่าจะครบแล้วนะ ลองไปดูนะครับ เฮ้ยไข่ ใส่ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวหยิบมาแล้วน้ำหนักเกินนะครับ ถังน้ำมัน เอานี้ใส่นะครับ อันนี้ใส่ อันนี้ใส่ อันนี้ใส่นะ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาไข่มาเอามาแค่3พอนะ ผมว่าแถวบ้านผมว่ามีอยู่นะ ไอตัวบีเวอร์เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้วิธีเอานกคีบมานะครับ มันจะได้มาอยู่ใกล้ๆบ้านเราเนาะ
Okay.
โอเค รีบไปใส่เลยก่อนที่ไข่มันจะเสียนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยติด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  ใส่เข้าไป จุดไฟ ได้ไหม 1 2 3 โอเคเรียบร้อยปิดไฟครับ เอาของคืนมานะ ไปใส่ที่เดิมก่อนนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมก็จะใช้ยาคูณไปเลยนะครับ ไหนๆก็จะทำคลิปแล้วเนาะ มันจะได้รวดเร็วนะครับ
Wow.
เดี๋ยวผมจะถอดที่ขี่จากตัวเดิมไปด้วยนะ เอาของไปเก็บก่อน อะไรที่มันเน่าได้ก็เก็บไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเปลืองของเนาะ มันหาได้ก็จริงแต่ว่าก็เสียเวลานะครับ รักษามันไว้ดีกว่าเนาะ
Okay.
แล้วก็มาอันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ โอเค เอาไปเผื่ออีกหน่อยดีกว่า ผมมีอยู่แล้วนะความจริง นี่ เอาไปสักเท่านี้แล้วกัน แล้วก็ยาคูณ10นะครับ ยาคูณ10ผมก็ฟาร์มไว้พอสมควรนะ ความจริงผมจะไว้จับสัตว์แสงเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อคลิปเนาะ จะได้ความรวดเร็วคราวที่แล้วจับปลาฉลามนี่โอ้โห รอนานจัด โอเค แล้วก็มาตัวนี้นะครับ เอานี่คืน เดี๋ยวผมมาถอดที่ขี่ก่อนนะ ผมชอบลืมนะเวลาถอดที่ขี่ คือเวลาเรา unequip ออกนะครับ แล้วผมก็จะไป double click เนาะ แต่ความจริงมันต้องลากนะครับ ไม่งั้นมันจะเข้าไปใส่ ตัวมันใหม่เนาะ โอเค ไปนกนะครับ เพื่อที่จะคีบมันมาเนาะ ไป ผมก็ต้องเปิดประตูนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้แบบ มันมีการอัปเดตเนาะ ตัวอะไรอ่ะ คาโน่ อ๋อ นี่ครับ ออกปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้มันอยู่หลายวันเลยเนี่ย ขอหน่อยแล้วกัน เมื่อวาน ก็มาไล่กัดผมเนาะ แต่ผมแบบขี้เกียจไปยุ่งกับมัน เอามาเป็นอาหารนกเลยละกันนะครับ ตัวบีเวอร์นะ มันจะอยู่ตามริมแม่น้ำเนาะ เราก็ไปหาตามริมน้ำนะครับ
Okay.
แล้วก็ถ้าเกิดใครมีอาเจนนะ ก็เอาไปด้วย หนีบมันกลับมาไว้แถวๆบ้าน มาจับแถวๆบ้านก็ได้นะครับ อุ้ยไททัน ผมยังไม่ได้จับเลยนะไททันเนี่ย เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ อยากได้ไททันแสงเนาะ
Wow.
แล้วตรงนี้ก็เยอะครับ ดูโอ้โห มาสร้างกันแบบอลังวังเวอร์ ก็ นะครับ คนมีไอเดียก็สร้างได้ ไม่จำกัดนะครับ เกมนี้เนาะ ขอให้แบบ มีเทคนิคการสร้างเนาะ อะไรอะหมาเหรอ บีเวอร์นั่นครับ อยู่ในน้ำ ขอส่องหน่อยครับ เลเวลอะไรก็ไม่รู้ 50 เนาะ มีตัวอื่นอีกไหมอ่ะ นั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ 25 ตรงนั้นมีปืนนะ เดี๋ยวก็ตายหรอก เอางี้ผม จับตัวนี้ดีกว่าเนาะ เทคนิคโฉบ ไม่ได้ เอาใหม่ เอาเทคนิค ขอโทษนะครับ ถ้าเวียนหัวก็ขอโทษ ได้มาแล้วครับ ก็ไปแถวบ้านนะ แต่ขอเตือนนะครับ คำว่าแถวบ้านเนี่ย อย่าเอาไปใกล้เกินไปเนาะ ใกล้เกินไปนี่ผมบอกเลยนะ วิ่งทั้งบ้านนะครับ ถ้าเกิดมันมาตีเราเนาะ แต่ถ้าเกิดใครทำที่ขังเอาไว้ก็ไปใส่ที่ขังก็ได้นะ ที่ขังแล้วแบบยิงจากด้านนอกนะ ไม่ต้องมาวิ่งหนีมันนะ แต่อันนี้เพื่อความเร้าใจนะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดผมจับมันเนี่ย จะโดนตีสักกี่ทีเนาะ เกาะผมมันก็ กันได้อยู่นะครับก็เลย สู้ได้แบบ ไม่ต้องขังนะ ตรงไหนดีอ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ระยะโอเคไหมตรงนี้ไม่มีอ๋อไม่มีบ้านอยู่แล้ว โอเคครับเดี๋ยว เอานกไปไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเปิดฉากลุยเลยแต่ผมว่าไม่กี่ทีก็น่าจะหลับแล้วล่ะด้วยลูกดอกของแมงกะพรุนนะครับ จัดเลย เปิดไปก่อนเลยนะครับเปิดก่อนได้เปรียบ ดูมันวิ่งมาดูเฮ้ยต้นไม้ช่วยได้ มาดิครับ อ้าว หลับแล้ว โอ้โหอย่างรวดเร็ว อะอะไรนะ Too many tame เดี๋ยว เต็มแล้วเหรอ โอ้ no ก็เต็มแล้วนะครับ <laughs> เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะลองไปจ้องไอ้ตัวที่ผมจับไว้แล้วดีกว่าเนาะ ว่ามันจะผ่านเควสไหมนะครับต้องขอโทษด้วยเนาะ ความจริงก็กะว่าจะ จับให้มันแบบ ตั้งแต่แรกเลยเนาะแต่มันเต็มมาครับเซิร์ฟเดี๋ยวผมให้ดูธนูผมนะว่า ความแรงมันเท่าไหร่นะที่ยิงสองดอกหลับนะครับ ถ้าใส่ลูกดอกที่เป็นลูกดอก ของแมงกะพรุน damage จะอยู่ที่110นะครับ ก็ลองไปใส่ดูแล้วกันเฮ้ยตรงนี้มีไททันอีกเหรอ โอ้สองตัวเลยเหมือนมันอยากให้จับเนาะแต่ก็จับไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมรับ quest นะ เมื่อกี้ก็ลืมรับ quest นะครับ quest ก็คืออันนี้นะครับ Tame Castoroides อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค รับ แล้วก็มาดูกันว่า ผมจะได้ไหมเนาะ จับได้แล้วครับ ต้องเปลี่ยนชื่อด้วยเหรอ เปลี่ยนชื่อเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกดผิด เปลี่ยนชื่อสัตว์นะครับ กดไปที่ตัวหัวกะโหลกตัวนี้เนาะแล้วก็ไปที่ปากกานะ ตรง242นะเป็นรูปปากกานะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเนาะ เอา ถ้าไม่เปลี่ยนเลยแล้วกดโอเคไปอ่ะ อย่างเงี้ย ถือว่าผ่านไหม ก็ผ่านเหมือนกันนะครับ ได้เป็น EXP เนาะ 1,500 กับลูกดอก อ๋อใช่ไหม เมื่อกี้เรายิงไปเท่าไหร่ น่าจะเหลือ11นะน่าจะได้มา20ดอกนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ตอนแรกนึกว่าจะยาวกว่านี้นะครับเดี๋ยวใส่คืนก่อน โอ้ไททันแบบน่าจับมากอะ ขอไปดูหน่อยนะครับ ก็คือได้ XP กับได้ลูกดอกแค่นั้นเองเนาะ ผมเคยไปลองแบบ วัดกับไททันอยู่รอบนึงนะ แบบเข้าไปแล้วแบบเอามีดนะครับบวกเข้าไปเลย ทีเดียวครับผมนึกว่าเฮ้ยน่าสัก2ทีนะ อย่างน้อยก็น่าจะพอหนีได้อยู่นะโหด้วยความคิดประมาณนี้เนาะ ตูมเดียวหลับเลยครับกระเด็นปลิวเป็นผ้าคีริ้วเลย ไว้ค่อยเจอกันเตรียมนกเอาไว้แล้วล่ะนะ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไททันนี่ได้จับแน่นะครับแต่ถ้าทางจะใช้เวลาเนิ่นนานอยู่เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดผมจับไททันแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะ พาเดินนะครับ คือ จะพาไททันเดินรอบเกาะนะครับ เพราะว่าระยะเวลามันมีจำกัดเนาะไททันก็เอามาทำคอนเทนต์ซะหน่อยนะครับ
Okay.
แล้วหรือว่าจะเอาไปบวกกับกิก้าเดี๋ยวเราดูอีกทีนะว่าจะทำอะไรบ้างนะครับ โอเคถ่ายรูปดีกว่านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วนะเจอกันบ๊ายบายครับผม